ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน คิดถึงกันไหมเอ่ย วันนี้ตุ่นมาแบ่งปัน สร้างรวยด้วยตัวเราเอง อิสรภาพทางด้านการเงินนะคะ เดี๋ยวขอ อนุญาตแชร์ไปนะคะ แชร์ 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 เดี๋ยวดูก่อน แชร์รัวรัวเรื่องราวดีๆ เราจะแชร์รัวรัว โอเค เอาสัก3กลุ่มก็พอ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ ไหนใครเคยลงทุนบ้าง ใครเคยลงทุนในหุ้นบ้าง อ่ะ ข้อต่อมานะคะ ข้อที่5เขามีคนถามว่า คนที่ชอบซื้อหุ้นที่มีข่าวดี ทำไมซวยเสมอ เวลาข่าวดี เช่นหนังสือพิมพ์จะเชียร์ นักวิเคราะห์เชียร์ เพื่อนเชียร์ แทบจะฟันธงได้เลยว่าหุ้นที่ว่านั้นต้องราคาแพง ดังนั้นการซื้อหุ้นแพง จึงเป็นเรื่องปกติของมือใหม่ที่ชอบเล่นตามคนอื่นเชียร์หรือเล่นตามข่าวดี แต่ปัญหามันเกิดตรงที่คนเหล่านี้ไม่มีจุดคัดลอสทำให้กลายเป็นว่าเขาซื้อหุ้นแพงโดยไม่มีจุด กำจัดความเสี่ยง ซึ่งแปลตรงๆว่าโคตรเสี่ยง เพราะโดยสถิติแล้วตลาดหุ้นสามารถปรับฐานลงแรง โดยไม่มีเหตุผลเลยอย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้งแบบสบายๆ เท่ากับว่าหุ้นแพงทุกตัวมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานแรงได้ 1-2 ครั้งต่อปีแบบแรงๆ โดยที่คุณไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่ ดังนั้นฟันธงได้เลยว่าคนที่เล่นหุ้นตามข่าวดี ต้องมีวันที่เจ็บตัวแรง และวันนั้นเขาจะเจ็บแรงสุดๆ ไม่เชื่อลองซื้อหุ้นตามข่าวดีดู แล้วคุณจะเข้าใจแบบลึกซึ้งในสิ่งที่ พูดเมื่อคุณขาดทุน ข้อ 6 จริงหรือเปล่า หุ้นแรกที่มือใหม่ซื้อฟันธงได้เลยว่าเป็นหุ้นปั่น ส่วนมากเป็นอย่างนั้น มือใหม่ส่วนใหญ่เข้าตลาดแบบกล้าๆกลัวๆไม่ค่อยได้ศึกษาดังนั้นเขาจึงมักมองหาที่พึ่งที่ง่ายที่สุดคือสื่อหรือบทวิเคราะห์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้เองที่ดึงมือใหม่ให้เข้าไปซื้อหุ้นที่มีข่าวดีๆ อย่างที่เราเข้าใจก็คือเจ้ามือมักมี connection ที่ดีกับสื่อ ดังนั้นหุ้นที่มีข่าวดีมันจึงเป็นอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงมากๆมากที่สุด ถ้าคิดในมุมเจ้ามือเขาจะออกได้ต่อเมื่อมีคนอยากซื้อ และช่วงที่มือใหม่อยากซื้อก็คือช่วงที่มีแต่ข่าวดีๆไง ระวังคุณจะติดหุ้นปั่นตามข่าวดีๆ อย่าง turnaround ซึ่งน้อยนักที่บริษัทนั้นๆจะ turnaround ได้จริง หรือกลับมา บริษัทที่กลับมามีกำไรได้จริงอย่างเงี้ยนะคะ อยากเตือนว่าอย่าเล่นหุ้นด้วยความหวัง เพราะคนส่วนใหญ่ไม่สมหวังให้เอาเหตุผลเป็นที่ตั้งเช่น หุ้นดี ธุรกิจต้องดี มีกำไร มีปันผล และธุรกิจเหล่านี้จะขึ้นเมื่อคนซื้อ ก็ดูกราฟได้ว่ามันขึ้น ถ้าปัจจัยครบก็ถือว่าดีแค่ไหน อย่าหลงเชื่อข่าว 07 คำถามที่ 7 นะคะ ใครที่พยายามขายหุ้นในจุดที่ตัวเองคิดว่าสูงที่สุด ทำไมคนส่วนมากขายหมู ขายแล้วไปต่ออีกไกล ก็เพราะหุ้นมันขึ้นแบบคลื่น ขึ้นแล้วลงไงล่ะ ดังนั้นใครที่พยายามขายให้สูงที่สุดก็มักจะคิดว่าพอหุ้นขึ้นแล้วลง ก็แปลว่าคงไม่ไปต่อ แต่ปรากฏว่ามันลงแล้วมันก็เด้งขึ้น วิธีการแก้ก็คือการ let profit run โดยอาศัยเส้น moving average หรือเส้นค่าเฉลี่ย เพราะการใช้เส้นค่าเฉลี่ย จะช่วยลดความผันผวนและยังสามารถช่วย let profit run ได้ยาวก็คือทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องไปอีก เช่นในกราฟหากราคายังสูงอยู่กว่าเส้นค่าเฉลี่ย เราก็ถือไปเรื่อยๆ แต่ถ้าราคาหลุดเส้นค่าเฉลี่ยก็ขายไป เพราะอาจจะไม่ใช่ขาขึ้นแล้ว นี่ก็เป็นตัวอย่างของการ let profit run โดยใช้เส้นค่าเฉลี่ยมาวัดนั่นเอง คำถามที่ 8 ทำไมพวกที่บอกว่าไม่ขายไม่ขาดทุนมักจะถือหุ้นขาลงแล้วไปขายทิ้งในจุดที่ต่ำที่สุด ก็เพราะราคาเวลาซื้อหุ้นแพง มันมักจะเป็นเวลาที่มีแต่ข่าวดี ดังนั้นพอราคาหุ้นทิ้งลงใหม่ๆ คนเหล่านี้ก็จะคิดว่าไม่เป็นไรทนถือไปหน่าเดี๋ยวราคาก็กลับมา แต่สุดท้ายราคามันก็สามารถลงไปลึกได้อีก โดยมากหุ้นที่ซื้อแพงแล้วทนถือ ลง ทนถือตอนขาลง ตอนปรับฐาน ราคาสามารถลงได้ลึกเกิน 50% เรียกได้ว่ามันจะลงจนทนไม่ไหวแล้ว จุดทนไม่ไหวนี่แหละที่คนส่วนใหญ่มักจะยอมขายทิ้ง ซึ่งโดยมากจุดที่ทนไม่ไหวแล้วขายทิ้ง ก็มักจะเป็นจุดใกล้ๆต่ำสุดนั่นเอง ข้อ 9 ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงผิดเสมอ ถ้าเล่นหุ้นที่ตลาดหรือคนส่วนใหญ่ชอบ ทำไมมักจะติดหุ้นเสมอ หุ้นที่ตลาดเล่นหรือคนส่วนใหญ่ชอบมักเป็นหุ้นแพง ถ้าสังเกตดีๆ ภาวะข่าวดีมากๆ จะมี วอลุ่ม จะมีจำนวนมาก มาซื้อการซื้อขายของตัวนั้นๆ หุ้นนั้นๆ ขึ้นมาเยอะนั่นแหละ เรียกช่วงฟองสบู่หรือบับเบิ้ล ใครเล่นหุ้นในช่วงนี้มักคึกคะนองและมองว่าหุ้นมีแต่ขึ้นได้อย่างเดียว เวลาลงจะยิ่งโดดเข้าซื้อ ลองสังเกตดีๆจะพบว่าคนที่เล่นหุ้นขาขึ้นแล้วกำไรก็คือคนที่ซื้อเมื่อหุ้นย่อ พอหุ้นย่อก็กระโดดเข้าซื้อ วิธีนี้จะกำไรถ้าหุ้นอยู่ในขาขึ้น แต่ถ้าวันไหนหุ้นเปลี่ยนจากขาขึ้นเป็นขาลง การซื้อเมื่อย่อจะซวย เพราะ ยิ่งซื้อก็ยิ่งย่อ สรุปง่ายๆว่าอย่าซื้อหุ้นเมื่อย่อไม่ว่ายังไงก็ตาม เพราะคุณไม่รู้หรอกว่าครั้งไหนที่ย่อเพื่อขึ้น ครั้งไหนย่อเพื่อลง คุณจะเสียหายมากที่สุดเมื่อหุ้นเปลี่ยนเป็นขาลงนั่นเอง ข้อ 10 ทำไมคนที่ไม่โลภมักลงทุนแล้วได้กำไร จริงๆ หุ้นก็คือทรัพย์สิน ถ้าบริษัทดีมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ เหมือนต้นไม้ และต้นไม้ที่ดีต้องให้ผลกินได้ นั่นก็คือการจ่ายปันผลนั่นเอง คนที่ไม่โลภก็สามารถถือหุ้นไปเรื่อยๆ โดยไม่ต้องสนใจราคา แล้วไม่ต้องขาย เพราะการทำแบบนี้ ถ้าคุณถือผ่านระยะเวลาหนึ่ง เงินปันผลมันจะคืนทุนให้เราจนหมด เหลือแต่กำไร แล้วหลังจากนั้นก็คือกำไรล้วนๆ ลองดูตัวอย่างหุ้นปูนใหญ่ SCC ที่ขึ้นจาก 1 บาทเป็น 300 กว่าบาท ในเวลา 30 กว่าปี ปันผลเฉพาะปีล่าสุดก็ 14 บาท นี่เป็นตัวอย่างของใครถือ ใครอึดทน ถือหุ้นดีได้ก็รวยสุดๆ 11 พื้นฐานดี แต่ทำไมราคาหุ้นถึงลงได้เกิน 50% ราคาหุ้นสามารถลงได้เกิน 50% ไม่ใช่เรื่องแปลกเลย เพราะในขาขึ้นมันก็จะขึ้นจนเลยพื้นฐานความเป็นจริง สวัสดีค่ะ เพราะ คนมีความโลภในขาลง หุ้นลงได้เกิน 50% ก็เพราะคนมีความกลัว ราคาหุ้นขึ้นกับอารมณ์ของนักลงทุน จึงไม่สามารถขึ้นได้เกิน 50% นั่นเอง แต่ถ้าเข้าใจการซื้อหุ้นแบบกระจายความเสี่ยง เช่น ซื้อหุ้นอย่างน้อย 10 ตัว จะกลายเป็นวิธีการลงทุนที่มีความเสี่ยงจำกัดมากๆ เพราะหุ้นไม่น่าจะเจ๊งพร้อมกันทั้ง 10 ตัว ดังนั้นอาจมี 3 ตัวที่ขึ้น หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจมีหุ้นสัก 3 ตัวที่ขึ้นดี และอาจมี 2 ตัวที่ไม่ไปไหน และอาจมี 2 ตัวที่เจ๊ง โดยที่พอร์ตรวมๆแล้วจะออกมาดี เพราะมันคือการที่เรากระจายความเสี่ยงได้ดีนั่นเองคำถามที่ 12 ทำไมคนที่มีความรู้เรื่องการวิเคราะห์หุ้น เรื่องการเงินมักซื้อหุ้นแพงและติดหุ้นเสมอ มักซื้อหุ้นแพงและติดหุ้นเสมอ คนที่รู้เรื่องการเงินมากๆ จะหาหุ้นที่พื้นฐานดีมากๆ และก็มักจะรอจนแน่ใจว่าทุกข่าวเกี่ยวกับหุ้นนั้นๆเป็นข่าวดี ซึ่งเป็น ในความเป็นจริง การเล่นหุ้นระยะยาวมันง่ายมาก หากเราเลือกหุ้นในภาวะที่บริษัทนั้นๆไม่ดี แล้วก็ถือไปจนดี ดังนั้นการรอข่าวดี รอทุกอย่างดี มันจึงแปลว่าเป็นจังหวะการของการซื้อแพง ซึ่งมีโอกาสขาดทุนได้อย่างง่ายมาก คนที่ติดกับดัก ว่าต้องรอให้ทุกอย่างดีพร้อม รวมทั้งข่าวดี ซึ่งเมื่อทุกอย่างดีก็แปลว่าหุ้นมันแพงไปแล้วนั่นแหละ คำถามที่ 13 ทำไมหุ้นที่ราคาขึ้นมากๆ มักเป็นหุ้นม้ามืด หรือเป็นหุ้นที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อ เพราะมองว่าไม่ดี สถิติของตลาดหุ้นก็คือคน 80% ขาดทุน นั่นแปลว่ามีคนส่วนน้อยที่กำไร ลองคิดสิว่าคนส่วนใหญ่ที่ขาดทุน เพราะเล่นหุ้นเหมือนกัน และซื้อในราคาที่เท่าๆกัน ส่วนคนที่สามารถหาหุ้นที่ตลาดไม่ได้เล่น แต่พื้นฐานดี คุณอาจเจอหุ้นที่จะสร้างผลกำไรมหาศาลให้คุณก็ได้ แปลกไหมล่ะ หลายคนมักบอกว่าตัวเองเป็นคนติดคิดต่าง คิดนอกกรอบ แต่พอเล่นหุ้นก็ซื้อตามคนส่วนใหญ่ ซะงั้นก็เลยซวยตามคนส่วนใหญ่ คิดง่ายๆนะ หุ้นใดก็ตามที่รายย่อยชอบ ก็แปลว่าคนที่อยากจะซื้อหุ้นนั้นๆก็ซื้อหมดแล้ว หุ้นมันก็ไม่ขึ้นไง ดังนั้นหุ้นไหนที่รายย่อยชอบ รายย่อยเชียร์ อย่าไปซื้อตาม เพราะโอกาสซวยสูง คำถามที่ 14 จุดที่น่าซื้อกลายเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่กลัวและขายมากที่สุด กลัวมากเท่ากับดี จริงหรือไม่ ราคาหุ้นขึ้นลงตามแรงซื้อขายในเวลาที่เกิดวิกฤตแรงๆ เช่นการปิดสนามบินหรือน้ำท่วม มันเป็นจุดที่คนน่ากลัวมากในช่วงเวลานั้น นั่นแสดงว่าคนที่อยากจะขายควรจะขายทิ้งตอนนั้น หรือขายไปก่อนหน้านั้นแล้ว ดังนั้นหลังจากข่าวร้ายสุดๆ ก็มักจะเป็นช่วงที่ผ่านจุดต่ำสุดนั่นเอง คำถามที่ 15 ในระยะยาว หุ้นมักจะกำไรหากเราถือไว้ยาวพอ โดยเฉพาะถ้าหุ้นนั้นมีปันผลสม่ำเสมอ จริงดิ ง่ายอย่างนั้นจริงเหรอ หลังจากหมดแรงขายก็จะเหลือแต่ฝั่งของแรงซื้อ ทำให้จุดที่มีแต่ข่าวร้ายๆมากๆ กลายเป็นจุดต่ำสุด และเป็นจุดกลับตัวของราคาได้นั่นเอง อันนี้คิดง่ายๆ หากคุณซื้อหุ้นและไม่มีปันผล แล้วมีปันผล 10% คุณไม่จำเป็นต้องขายเลย เพราะคุณสามารถได้เงินต้นคืนใน 10 ปี จากแค่เพียงเงินปันผล และยิ่งถ้าหุ้นนั้นๆเป็นธุรกิจที่พื้นฐานดี มีกำไรมีปันผลและมีการเติบโต แบบนี้ซื้อตรงไหนก็กำไร เพราะราคามันจะตามพื้นฐานไปเรื่อยๆ ถ้าจะให้ดีเราหาหุ้นแบบนี้ให้เจอ แล้วจดไว้ใน Stock Wish List จากนั้นพอเกิดข่าวร้ายจึงวิกฤต หรือวิกฤตในบริษัทนั้นๆ ก็เป็นเวลาที่เราควรจะเข้าซื้อและถือยาวนั่นเอง ออมในหุ้นนั่นเอง โคตรรวย เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะคะ เราก็มาต่อกับ คลินิกหุ้น คลินิกนักลงทุนหุ้นมือใหม่ ดีไหมคะ ดีไหมคะทุกคน ดีมาก โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ